กราบสวัสดีครับก็อยู่ในช่องเจ็ดแปดเก้าเก้า Channel เอ็กซ์ สาม กันด้วยนะครับมาวันนี้อยู่หน้าเกม Lucky neko นะตีสองสิบห้านาทีกับแอดลอนเหมือนเดิมนะครับวันนี้เอาทุนมาเจ็ดสิบเอ็ดบาททุนน้อยก็ bet น้อยแล้วกันเนาะวันนี้เนาะเออฝากไลค์กดดิ่งกด Subscribe ผมด้วยแล้วกันมาเริ่มเลยเทอร์โบเหรอขาดไม่เคยได้โอเค bet สี่เลยแล้วกันวันนี้ ติดอาการห้าวนิดนึงมา auto สิบโอเค จวดกันไปเลยครับ อือหือ เงียบวะ เฮ้ย auto สิบมันเงียบวะ โอ้ยหมุนช้าด้วย ขอโทษขออภัยทีนะครับที่หมุนช้าไปนี้อุ้ยสีสัวของโบเลอร์มาละ เอาแล้วเปลี่ยนเป็นวายครับปั้นไหลยาวๆไปครับจังหวะนี้โอ้โห ไหลจวดไปอืมใช้ได้จังหวะที่สามสิบบาทโอเคมาใช้ได้อยู่ ไม่ธรรมดานะ โอเคเลยทุนมาละได้กำไรกี่อะ เอาเลี้ยวเอาเลี้ยวโอ้โหทุกคน เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว โอ้โหแปดสิบเอ็ดบาทแล้วครับตอนนี้โอเคมาเรื่อยๆกันไป นั่นแหละ เอเอมาจริงสิบมาแน่นอนครับจังหวะนี้ลุ้นซูชิเลยแถวแรกมาจริงครับวายสองตัวตบบัตเลอร์เธอโอเคไหลยาวๆกันได้โอ้โหสวยๆกันไปครึ่งกระดาน <laughs> เน้นเลยเน้นเลยคูณสองเพิ่งจะมาควรจะมานานแล้วนะเอาจริงอะ ซูชิโอ้โหลุ้นซูชิ ซูชิไหมแถวสองว่าเจแถวสามยังไงไม่มีละโอ้โห ตัดจบไปที่หกสิบบาทครับตอนนี้ขึ้นมาหลักร้อยละร้อยยี่นะตอนนี้เอา ยาวๆไป บอกเลยโอ้โห ลุ้น scatter แต่มีแค่สองช่องให้ลุ้น โอ้โหแล้วก็ไม่มาเห็นไหม <laughs> มีช่องน้อยเปอร์เซ็นต์มันเข้ามาน้อยมากเลยนะเอาจริงอ่ะเออ มาแล้วก็ต่อไปยาว ยาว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 กับ bet สี่ โอ้โหเจเลอร์ไม่มาจังหวะนี้ มา เอาหน่อยคูณสี่โอ้ยสามตัวน้อยไปวะ สามตัวสามบาทโอ้ยตัวละบาทนี่ว่ะเออ <laughs> โอ้โหคูณสี่มาแบบ ไม่มาช่วงที่ combo มาแบบเดือดๆเนาะ อ่าแล้วก็ต่อไปยาวครับทุกคน อ่าโอ้ยคูณสี่นี่มันต้องมาแบบนี้โอ้โหหกร้อยเก้าบาท คูณหกไปอีกแล้วครับโอ้โหเน้นๆเนื้อ จ่ายมาตัวที่ หกร้อยสามสิบหกบาทนะครับต้องรวมวัน super mega ไป เพิ่ม bet ละกัน bet สิบ let's go Let's go โอ้โห very good ช็อตนี้โอ้ยเปลี่ยนเป็น Y จะด้วยคิวบาร์ไหล เคโรยมี ยังไงต่อยี่สิบสี่บาท โอเคเปิดมาเป็นสิบก็มันอย่างน้อยโอเคใช้ได้ไม่ไม่น่าเกลียดเกินไป น่าเล่นอยู่นะลุ้นสิบได้เลยโอ้โหนิดเดียวเนาะ มาอยากซื้ออยากซื้อ bet สี่ดีกว่า สามร้อยบาทจัดไป สี่ตัวเน้นๆเนื้อๆนะครับโอเคมาลุ้นกันว่าสี่ตัวจะมีกำไรให้เราหรือเปล่าซื้อไปสามร้อย หรือมันจะมาให้เราสักเท่าไหร่ โอ้โห ผ่านไป ยังอยู่ที่คูณหกไม่มีตัวแตกเลย โอ้โหส่งไม่ดีมาตัวคูณแน่นอนนะเป็นแบบนี้ <laughs> เคยโดนมาเยอะเออมาเลยรู้โอ้ยจ่ายมาตกที่ยี่สิบเอ็ดบาทไม่ก็จะคุ้ม ทุนยังไม่มาเลยเออ โอ้โหหกบาท ยังไงเลยสามรอบสุดท้ายคูณแปด มาอีกสองตัวเป็นคูณสิบสองครับตอนนี้จ่ายมาเก้าบาทหกศูนย์โอเคมาไหลต่อยี่สิบแปดบาท โอ้โหจ่ายมาทั้งหมดสามสิบแปดบาทนะครับช็อตนี้ไปเอาต่อยังเหลือสองรอบสุดท้ายก็ลุ้นกันต่อไปโอ้ยรอบสุดท้ายเอาคูณสิบหกอ่ะมาหน่อยเถอะ โอ้โห combo ไม่เห็นบอกแล้วไงไม้แมวโอ้ ท้อใจเลยหกสิบหกหกสิบหกบาทเออ <laughs> ลิ้นจะเป็นไรลิ้นเหลวตลอดเลย bet สิบเหมือนเดิมครับป้า สวย bet สิบสวย คิวบาร์ไหล โซชิมาโอ้โหแต่แมวไม่โผล่เลยสักตัว แมว เอ๋ยอือหือมาที ไม่ใช่แมวอะเอาปั้น โอ้เอาจริงแมวแทบไม่โผล่ทุกคนเอาแล้วครับปั้นมาอีกรอบหนึ่งครับจังหวะนี้แปดบาท วนลูกต่อไปตอนนี้โอ้ยคูณสองมาซูชิกับเครวยไหลสวยๆไปเลย โอ้ยลงมาสี่ร้อยตอนนี้จากที่เคยขึ้นไปเจ็ดร้อยก่อนหน้านี้โอ้โห อาคูณหกจวดกันไปโอ้โหไม่มีตัวไหลไม่มีคอมโบ แล้วมันจะเอาอะไรมาจ่ายวันนี้เออโอ้โหเกินไปจริงโอ้ยนี่ไงเจอแล้วความหวังเดียว bet สิบซะด้วย bet สี่ซื้อแม่งเจ๊งมาดูรอบนี้กันทุกคน มา มาดิคูณสองคูณเอ้ยคูณหกเอาแล้วสองร้อยแปดสิบแปดเอากำไรมาเลี้ยวโอ้โหสวยๆไปเลยครับชั้นนี้จ่ายไปแค่น้ำมันก้อนโตนะ โอเคมาลูกต่อ ยังอยู่คูณหกก็ขอสักคูณเลยเลยสิบไปดีกว่าเนาะ จะได้บวกมันๆนั่นแหละ ใช่แบบนี้เลยซาร่าใช่เลยเยี่ยมไปเลยนั่นแหละโอ้โหหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทครับ คูณยังไม่หยุดยังอยู่ที่คูณสิบหกโอ้โห ยาวๆเรื่อยๆกันไปเลย มา ปังครับปัง อย่ามาแค่ตัวคูณเหมือนรอบก่อนนะ ปัง สวยๆมาอีกเป็นคูณยี่สิบสองครับพอไหมไม่มีพอโอ้โหเครวยเครวยจังหวะนี้รอไหลคูณยี่สิบสี่คิวบาโอ้โหโอ้ยแมวโอ้โหคิวบาคิวบาเข้ามาเออโอ้โห มาจ่ายมาก่อนที่อะไร โอ้โหเงินรางวัล super mega ห้าร้อยเก้าสิบสองบาทครับมาเช็คยอดกันเถอะ จ่ายมาทั้งหมดที่ หนึ่งพันสี่สิบแปด บาทเน้นๆเนื้อครับท่าน ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะมาเอาอีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันเนาะยังไงส่งดีมาขนาดนี้ ขอสักโบ๊ะเดียวเออโบ๊ะบะเดียวพอเลย โอเคมา bet ยี่สิบนะครับ let's go เลยบอกเลยว่า โอ้ยครึ่งกระดานเริ่มมาแล้ว ขอ combo combo เน้นๆน่ะมันได้เล่นแบบง่ายๆไหม auto เนี่ยแบบ auto ดีๆมักจะมาช่วงท้าย เชื่อส่วนนี้แม่ง แม่งมาเอาเอาจริงมันมันมาจริงนะเออ โอ้สวยๆมามา เออผมลองไปเออมันนั้นไปเจอคอมเมนต์อะไรวะ คอมเมนต์นะบอกว่าจะสังเกตยังไงหรือเปล่าว่า มันจะจ่ายอะไรยังไงตอนไหนเวลาไหน อ่าอันนี้ผมแนะนำว่า เวลาก็นั่นนะตามที่ผมเล่นผมก็แจ้งให้ดูตลอดเออส่วนมันจะดูยังไงผม ผมแนะนำให้เออยังไงเราจะบอกไงคือ ให้ดูสังเกตไปที่ตอนเรากด auto ช่วงแรกอะเราพยายามอย่าห้าวมากเราเดิน bet ต่ำๆไว้ดูเชิงก่อนถ้ามันมี combo ภายในแบบสมมติเราลอง auto สิบ auto สามสิบแบบนี้ถ้ามันมี combo นั้นคือผมว่าเกมมันวันนั้นจะไม่ตึงเท่าไหร่อ่ะเออ ลองลองดูลองสังเกตกันดูทุกคน มันต้องใช้ประสบการณ์นิดหนึ่งอันนี้จริงๆนะเออ มา โอ้โหคิวมา ไม่มีต่อ เหลือสามรอบสองรอบสุดท้ายหนึ่งรอบไม่มีอะไรเลยหมุนเองแหละมา สวยๆคูณสองมาสิบไหลครับจังหวะนี้ รออะไรล่ะ รออะไรล่ะโอ้โหยังชอบนี่เลยหนึ่งร้อยสี่บาท มาอีกแล้วมาอีกแล้วยี่สิบสี่บาทยังไม่หมดคูณหกมาซ้ำ พระเจ้าจอร์จเยี่ยมไปเลย โอ้โหแบบนี้ที่ชอบ มาอย่างชอบเลยตั้งคอมโบมา โอ้โหวายตัวเบอร์ เยี่ยมไปเลยมันต้องแบบนี้โอ้โหสิบเอ เอาวะ เอาวะสามสิบห้าน้อยไปนิดนึงเบียดยี่เลยเว้ยเออ ไอ้เหี้ยน้อยไปนิดนึง โอเคมา โอเคสวยๆไปครับโอ้โหสวยงามพรามแปด นั่นแหละอือหือนั่นแหละ ใช่เลย อยู่ที่พันสี่เหมือนเดิมไม่ขยับเลยเออ โอ้ยสวยจังหวะนี้มาเหอะเอาให้มันถึงสองพันทีเหอะโอ้โหมาไหมลุ้นพัด อุ้ยซูชิมาสวยๆครับเจ็ดสิบสองพัดมา โอ้โห จวดจะไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปดบาททุกคนโอ้โหขอบอนะขึ้นมา สองพันห้าร้อย แล้วขอเบรกเลย ไม่อยากโลภแล้ววันนี้นะอ่ะ งั้นขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเนาะ